เอ้าผมขอเริ่มต้นกับข่าวดีของพี่น้องคนไทย โอ้โห ได้ดูไหมครับ กีฬาเอเชียนเกม
โอ้โหก็ได้ดูบ้างนะครับ แต่เมื่อวานเนี่ยจังหวะสำคัญเนี่ยดันพลาดไปนะครับ
ผมหัวใจจะวายนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญแรกของทัพนักกีฬาไทย
ใช่ครับผม
ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมนะครับ ซึ่งกีฬาที่ได้เหรียญทองเหรียญแรกก็คือเทควันโดหญิงรุ่น 49 กิโลกรัมจะเป็นใครไม่ได้เลยนะ
ใช่ครับ
น้องเทนนิสนั่นเองนะครับนะเธอได้ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมนะครับ
นอก ถูกต้องครับผม
แล้วก็ถือว่าเป็นเอเชียนเกม2ครั้งใช่ไหม
ใช่ครับเป็นการป้องกันแชมป์นะครับ
อ้าว
ซึ่ง asiangames ครั้งที่แล้วเนี่ยน้องเทนนิสก็ได้เหรียญทองมาเช่นกัน
อ้าว
นะครับ
รายการเขาเป็นยังไงฮะ
ก็ซึ่งน้องเทนนิสครับก็เริ่มลงเล่นในรอบ 16 คนสุดท้ายครับเนื่องจากได้บายในรอบแรกครับ
อืม
ซึ่งรอบ 16 คนสุดท้ายเนี่ยก็พบกับไต้หวันนะครับก็ชนะไปนะครับ2-0
ครับ
ยกนะครับแล้วก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับก็พบกับอุซเบกิสถานนะครับที่อุซเบกิสถานเนี่ยซึ่งชนะเวียดนามมานะครับซึ่งในเกมรอบรองชนะเลิศนะครับน้องเทนนิสเนี่ยก็เอาชนะอุซเบกิสถานไปนะครับ2-0
อืม อืม
ยกเช่นกัน
ครับ
นะครับพอมาถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับในช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับก็ในยกแรกนะครับก็เทนนิสเนี่ยขึ้นนำก่อน7-1นะครับแต่ทางจีนเนี่ยนะครับก็ทำแต้มไล่มา6-7 นะครับแต่ก็ในยกแรกเนี่ยเทนนิสก็ขึ้นนำ1-0 นะครับส่วนในยกที่2เนี่ยครับทางจีนเนี่ยเริ่มออกอาวุธเร็วขึ้นนะครับก็นำก่อน2-0นะครับ
อืม ครับ อืม ครับ นี่แหละช่วงวินาทีนี้แหละ
ใช่ครับนะครับก็มีเริ่มวนแล้วก็วิ่งหนีนะครับจนกรรมการเนี่ยตัดคะแนนทางจีนด้วยนะครับแล้วก็ให้เทนนิสเนี่ยไล่ขึ้นมา1-2คะแนนนะครับแล้วก็หมดเวลาในยกที่2เนี่ยก็แพ้ไปนะครับก็เสมอกัน1-1
อืม อืมอืม ครับ
ยกนะครับก็มาชิงดำกันในยกที่3นะครับก็คะแนนของจีนเนี่ยก็ขึ้นนำมาแบบพรวดพลาดเลย
ขึ้นมายก 3 อืม ครับ
นะครับ6-0 คะแนนนะครับแล้วก็ในจังหวะที่กำลังแลกอาวุธกันเนี่ยปรากฏว่าคะแนนของทางจีนเนี่ยทะลุขึ้นไปถึง 23-0 นะครับซึ่ง
โอ้โหนี่บีบหัวใจมากช่วงนี้นะฮะ
ทำให้ทางไทยเนี่ยนะครับต้องไปประท้วงคะแนนของจีนนะครับจนให้คะแนนเนี่ยกลับมา6-0
อืมอืม
เหมือนเดิม
อืมอืม
นะครับจนเหมาะพอมาเริ่มคะแนนใหม่นับใหม่ครับ
อืม
เทนนิสก็เดินหน้าถีบหัวของจีนเนี่ย2ครั้งนะครับจนคะแนนเนี่ยขึ้นมาเสมอกันที่6-6 นะครับแล้วก็ในจังหวะที่จีนจะสวิงครับโดนเทนนิสเนี่ยสวนกลับพลิกขึ้นมานำ9-6นะครับแล้วก็ในท้ายเกมเนี่ยจีนเด้งทำแต้มนะครับเตะมานะครับก็สุดท้ายเนี่ยน้องเทนนิสก็ชนะไปนะครับ12-9ครับสามารถป้องกันแชมป์ได้อีกหนึ่งสมัยนะครับผม
อืม ครับ อืม อืม ครับ น้องเทนนิสเนี่ยนะครับสร้างความตื่นเต้นโค้งสุดท้ายนะครั้งที่แล้วตอนโอลิมปิกก็โค้งสุดท้ายเหมือนกันนะฮะ
ครับ โอ้ ชิวเฉียดตลอดนะครับ
สำหรับการแข่งขันผลการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศพลอากาศเอกอลงกรณ์มนรสนะครับก็มีข้อความนะ
ครับ ครับ
แสดงความยินดีนะครับน้องเทนนิสนะครับนะบอกว่านะครับขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งกับน้องเทนนิสในการแข่งขันเทควันโดเอเชียนเกมเมืองหางโจวนะด้วยครับนะชัยชนะครั้งนี้ต้องเป็นผู้มีสติมีสมาธิและด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาสั่งสมมา จึงทำให้น้องได้เหรียญทองอย่างงดงามครับ ยอดเยี่ยมครับนี่พี่ตุ๊ดนะ
ครับ
ท่านผู้บัญชาการอากาศส่งข้อความไปนะครับ น่าจะได้รับแล้วนะฮะเพราะว่าทีมงานเนี่ยส่งไปให้ตั้งแต่เช้าให้น้องเทนนิสนะครับนะ
ครับ อืมครับผม
ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งครับ เรืออากาศตรีหญิงนะฮะพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ เทควันโดหญิงรุ่น 49 กิโลกรัมเหรียญทองแรกของไทย เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวกองทัพอากาศแล้วก็พี่น้องคนไทยทั้งประเทศเธอเป็นนักกีฬาสังกัดกองทัพอากาศด้วยนะ
ครับผม ใช่ครับ
เอาสุดยอดชูนิ้วเลยนะ
ครับผม
อ้าวนะครับ